อันนี้แอบถ่ายให้ดูก่อน รถเข้าใหม่ นะครับ ยังไม่ได้ล้าง <laughs> ไททันพลัสสีดำนะ ห้าแสนกว่าบาท ออโต้นะ เดิมๆเหมือนเดิมนะ หน้าหลังเดิมหมด สวยๆ นะครับ แอบถ่ายให้ดูก่อน ยังไม่ได้ล้างเลย ยังไม่ได้ลงถ่ายรูปลงอะไรเลยนะ ไททันพลัสสีดำนะ ห้าแสนกว่าบาท อันนี้ก็แอบถ่ายเช่นกันนะครับ ฟอร์ดเข้าใหม่ ฟอร์ดเทอร์โบนะ ไม่ได้ธรรมดานะ ตัวธรรมดาไม่เอามานะ เอาแต่เทอร์โบมา สีเทาเข้ม สีเทาดำ นะครับ สีเทาดำ สี่แสนกว่าบาท ถูกๆ รถใหม่ล้านกว่าบาท อันนี้ตัวท็อปนะ ตัวท็อปนะ push start เนี่ย push start เห็นไหม push start สวยๆ ยังไม่ได้ล้างเหมือนกัน เพิ่งเข้ามาเมื่อคืนเลย <laughs> นะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อคืนเลย สี่แสนกว่าบาท สี่เก้าเก้าประมาณเนี้ยนะ เป็นตัว push start ไง มันก็เลยราคาสูงหน่อย ซี อาร์ วี เข้าใหม่ เข้าใหม่ ซี อาร์ วี แสนกว่าบาท แสนเก้า ปีศูนย์สี่นะครับ สวยเลี่ยมๆเลยรถเพื่อนเฮียนะ สวยเลี่ยมเลย นี่มาอย่างนี้เลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ล้างไปรอบมั้ง สวยๆ นะครับ เข้าใหม่ เข้าใหม่ เร้าใจ เร้าใจ สีบลอนด์ออโต้นะ อันนี้ก็เข้าใหม่ อันนี้ถ่ายไปยังเนี่ย จำไม่ได้แล้ว เทา สี่คุขับสี่ เอ้ย เออ ขับสี่ ขับสี่ สีเทาเข้ม นะครับ ขายดิบขายดี <coughs> นะ เจ็ดเก้าเก้า เหมือนเดิมนะ รู้สึกนะ ออโต้นะ ปีสองพันยี่สิบ นะครับ เจ็ดเก้าเก้า แอดลีด แอดลีด เจ็ดห้าห้า นี่แอบถ่ายให้ดู ยังไม่ได้ล้างเหมือนกัน <laughs> นะครับ แอบถ่ายให้ดู เทอร์โบ เทอร์โบ ไม่มีธรรมดานะ ไม่เอาธรรมดามา เอาเดอะเทอร์โบมานะ พอดีแบบ ติดแรงอะ ติดแรงนะครับ <laughs> สีขาว ปีประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ย เทอร์โบ เทอร์โบ ยังไม่ได้ล้างนะ ไม่ได้ซูมนะ <laughs> ไม่ซูมให้ดูนะ ยังไม่ได้ล้าง เพิ่งเอามาเมื่อคืนเลยสดๆ สี่แสนกว่าบาทเหมือนเดิมนะ สี่ สี่แปดสี่เก้าประมาณเนี้ยนะครับ ถ้าเป็น push start นะนะ ยังไม่ได้ดูแล้ว push start ป่ะ push start จะแพงหน่อย สี่แปดสี่เก้า ไปละ รถเข้าใหม่อีกคันนะครับ มา หลายๆคันเลยกันวันนี้ อันนี้เป็น Benz E สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ Cabriolet เปิดประทุนปีหนึ่งสองนะครับ ราคา หนึ่งล้าน สี่แสนเก้าหมื่น บาท นะครับ อยู่คนเดียวเราก็ต้อง ดูแลตัวเองนะ นะครับ ถ่ายเองกด เปิดประทุนเองนะครับ <laughs> นะ เป็นไง หล่อป่ะ รถนะ รถ รถหล่อไหม โอ้โห เป็นไง โอ้โห แจ่มเลยรถ นะครับ ใส่แมสตลอดนะช่วงเนี้ย นะครับ ช่วงนี้ โควิดเยอะใส่แมสตลอด นี่ปิดเปิดปกตินะ คันนี้สีบลอนด์นะครับ ล้อดำ มาเทสระบบ เปิดประทุนให้ดูกันก่อน นะครับ ปุ๊บ ฮะ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บเลยเห็นไหม สะดวกรวดเร็ว นะครับ ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ มาเห็นไหม โอ้โห เนียนกริบเลย นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท ล้อดำนะครับ สวยๆ สีสวยกริบเลยเห็นไหม ล้านสี่เก้าโคตรถูกอะเมื่อก่อนเท่าไหร่ ห้า สี่ล้านกว่าเกือบห้าล้านนะ นี่ล้านสี่เก้าโคตรถูกเลย นะครับ สวยๆเดิมๆพร้อมใช้ ล้อใหม่ยางใหม่ ดุดุสีดำนะครับ นะสวยป่ะ แล้วเบาะสวย เดี๋ยวปิดฝาก่อน นะครับ พร้อมใช้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณล้านสี่อ่ะ นะครับสำหรับคนเครดิตดี <coughs> นะครับ เบนซินนะ ซี จี ไอ เบนซิน เปิดประทุนสวยๆ นะ หล่อๆเลยใช่ไหม แหม อีกคันหนึ่ง Volvo เอส แปดสิบ ดีเซลท็อปสุดนะครับ ดี สี่ Minor Change ดีเซล สองพัน สีดำด้วยนะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ปีหนึ่งห้า นะครับ รถสวยเดิมๆพร้อมใช้ สีดำนะจ๊ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม อันนี้เป็น Titan Plus นะครับ สีส้มขับสองออโต้ ถ่ายสีให้ดูก่อนนะ ยังไม่ได้ล้าง <laughs> แต่สีสวยปะล่ะนะ คันนี้น่าจะประมาณ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสองเก้า ประมาณเนี้ย เจ็ดสามเก้า ประมาณเนี้ยครับ สีส้ม ไม่แพงนะ นะครับ
รถเข้าใหม่ครับ Volvo เอส แปดสิบ นะครับ ปี หนึ่งสี่ ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ สีดำด้วย สวยๆ เดิมๆ พร้อมใช้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ ฟรีดาวน์ นะครับ เบนซินนะ ตัวท็อปสุดนะครับ เบาะหนัง กุญแจรีโมท นะครับ เบาะสวยหมดเลยนะ นะครับ นี่เบาะเดิมๆเลยนะ สวยกิ๊บนะครับ สีดำสวย สีเดิมหมดเลย รถพร้อมใช้ นะครับ สวยกิ๊บนะครับ สี่เก้าเก้า นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับ ได้เต็มเลย นะครับ ออกรถไม่กี่ตังค์ คันนี้ Highlander นะครับ แคป ดีแม็ก Highlander Cab นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ปี ศูนย์เจ็ด นะ เครื่อง สองพันห้า เกียร์ธรรมดา สีสวยครับ รถเดิมๆ แคปนะครับ พร้อมใช้ นะครับ ปี ศูนย์เจ็ด เดิมๆพร้อมใช้เลยนะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ฟรีดาวน์ นะครับ สองเจ็ดห้า เกียร์จัมโบ้นะครับ สองพันเก้า ดีเซล นะครับ สองจุดเก้า ดีเซล นะ นะครับ แสน หกแปด นะครับ ขายถูก นะครับ รถมาสภาพนี้เลยนะ รถมีน้อยนะรีบมา ดูกันไว้นะ มันถูกไง มันช่วงนี้มันเหลือแสนกว่าบาทแล้วไง มันถูก นะครับ ข้างหลังก็ ใช้งานได้ปกติ หลังคาใช้งานได้ปกติเลย กรงกรนี่ เปิดได้ปกติ ล็อกเลิกปกติเลยนะ นะครับ ประหยัดไปเยอะ จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย ฟรีดาวน์นะคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ฟรีดาวน์นะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลย นะครับ ล็อกได้ปกตินะครับ เห็นไหม ล็อก ปกติเลย มาดูกันได้ นะครับ ขายถูกๆนะ ตามสภาพ นะครับ ก็โทรมาได้นะ
อ่ะต่อต่อ Civic สามแสนสอง Civic ปีหนึ่งหนึ่ง สามแสนสอง แม็กสิบแปดแล้วเนี่ย สวยเลย ฟรีดาวนะ ฟรีดาว มิซูแวน หายากแล้ว เหลือคันเดียวแล้วเนี่ย Space Wagon สองจุดสี่ สองแสนห้า ฟรีดาวฟรีดาว สวยไหมสีดำ Ford Aspire เอ้ย Fiesta เออ Fiesta Fiesta ปีหนึ่งหนึ่งตัวท็อป แสนแปดป่ะ อันนี้ แสนเก้าเก้า อันติด แสนเก้าเก้า ปีหนึ่งศูนย์นะ ติด แอล พี จี ประหยัดประหยัด Ford Escape สองแสนสาม สีดำเบนซิน สองจุดสาม อันนี้ หนึ่งจุดหก ออโต้นะ หนึ่งจุดหก อี ออโต้ สามแสนสาม โตโยต้าเอสติมา สามแสนสาม สวยไหม แต่ไฟแนนซ์ได้นะ บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดี นะตัวเนี้ย สี่เก้าเก้า ถูกมาก จุกจุก สามแสนกว่าบาท เข้าใหม่ เข้าใหม่ เบนซ์ อันนี้เข้าใหม่ โอ้ รถเข้าใหม่เยอะมากเลยอ่ะ ซี สองร้อย สองแสนสาม สองสามเก้า สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ถูกถูก ปีศูนย์สาม สีดำด้วยนะ โตโย สามศูนย์เจ็ด ซีซี เปิดประทุน จำได้ปะ ห้า ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันบาท ปีศูนย์แปด จัดไฟแนนซ์ได้ นะ จัดไฟแนนซ์ได้ ห้าแสนกว่าบาท จัดได้เกือบเต็มอะ เปิดประทุนด้วยนะ เป็นเปิดประทุนที่ถูกที่สุดใน ในนี้แล้วเนี่ย เบนซ์ยังอยู่ เบนซ์ยังอยู่ สี่แสนสอง ถูกถูก อี สองร้อย ถูกถูก สี่แสนสอง คันนี้ หกแสน หกแสนสอง สอง ซี สองห้าศูนย์ ที จี ไอ สวยๆ คุณได คุณไดเท่าไหร่วะเนี่ย สามแสนกว่าบาท สามแสนสาม อันนี้น่าสามแสนกว่าบาท สี่เก้าเก้า สองแสน สองแสนสาม ปีหนึ่งศูนย์นะนะ ใช่ปะ รถตู้เราก็มี รถตู้ขาย แสนแปด มีคันเดียวนะ เอ้ย มีมาคันใหม่อีกคัน รถเข้าใหม่เยอะมากเลยเนี่ย ไม่ได้มา สามสี่ วัน แจ๊สยังขายอยู่นะ แจ๊ส สองแสน สองหกเก้า สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาท ข้างในซิ่งเนี่ยนะ เห็นไหม ข้างในซิ่ง เบาะซิ่ง พวงมาลัยซิ่งด้วย หลายหมื่น นะครับ สีส้มสวยๆ ปีหนึ่งหนึ่ง อันนี้ปีเก้าหกป่ะ พัสซาด ออโต้สี่หมื่นเก้า นะครับ ออโต้ ออโต้ ดีแม็ก ออโต้เหมือนกัน ปีหนึ่งหนึ่ง สามพันออโต้ แคปนะ เป็นแคปนะ เป็นแคปนะ สามแสนสาม โฟคาราเวล มาอีกหนึ่งคันเว้ย มาใหม่อีกแล้วนะครับ โอ้โหข้างในสวยมากเลยดิ ข้างในโคตรสวยอะ เปิดอยู่เปล่าวะ ล็อกอยู่ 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 สวยอะ นะ สามแสนกว่าบาท ไม่แพงนะ กระจกใสยิ่งเลย คันนี้แสนหนึ่งหมื่น อันติด หนึ่งจุดแปด E นะครับ หนึ่งจุดแปด E นะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะ สวยไหม ออโต้นะ ออโต้ ออโต้ เบนซ์ เบนซ์ E สองสามศูนย์ ใช่ปะ สีดำ สวยๆ มาดูกันได้ แสนเก้าเก้า เบนซ์คันนี้ ล้านกว่าบาท วีออส อันนี้อยู่เท่าไหร่นะ แสน แสนเก้าป่ะ แสนเก้า หนึ่งจุดห้า E นะครับ แสนเก้า แลนด์โรเวอร์ สองแสนแปด คันนี้ ออโต้นะ ดีเซล ขับสี่ เบนซ์ มาใหม่ <laughs> มาใหม่ มาใหม่ เท่าไหร่วะ <laughs> แต่ก็แสนไม่แพงแล้วเดี๋ยวนี้เบนซ์ ตัวนี้ แสนเก้าเก้า นะครับ แสนเก้าเก้า รถเต็ม รถเต็มเลยนะเนี่ย <coughs> คันนี้หกเก้าเก้า คันลูป หกเก้าเก้า สีเดิมสีเดิม สีเดิมหมดเลย คันนี้แสนเก้าเก้า เขาฝากไว้ คันนี้ก็ แปดเก้าหมื่นคันนี้ คันนี้ก็แสนเก้าเก้า นะครับ สีทอง สีมีสีทองหนึ่งสีเงินหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นปีศูนย์ เก้านะศูนย์แปดศูนย์เก้า นะครับ คันนี้ก็ แสนสอง แสนสอง สอง สองแปดศูนย์ E E สองแปดศูนย์ แสนสอง เอ้ย E สองสองศูนย์นะ แสนสองแสนสอง มาดูกันได้ แถมแถม ฮุนได นี่สามแสนกว่าบาท วิทก็ยังอยู่นะนะวิทสองแสนสองนะวิท ฮุนไดสามแสนกว่าบาทนะสามแสน สามแสนแปด อันนี้ล้านกว่าบาท นะครับ ไม่ใช่ล้านกว่าสองล้านกว่าอันนี้ นะ อันนี้ล้านกว่าบาท เอ็กซ์ สาม ดีเซล ล้านกว่าบาท ขับสี่สีขาวเราก็มี เจ็ดเก้าเก้านะคันนี้ เจ็ดเก้าเก้า ออโต้นะ ไททันขับสี่ คันนี้ วีโก้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันบาท ปีหนึ่งห้า วีโก้แคป เกียร์อะไรวะ เกียร์ออโต้ด้วย เครื่องเท่าไหร่ดูให้ สองพันห้าป่ะ สวยไหม ซีวิก สี่สี่เก้า สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ออโต้นะเนี่ย ทีหนึ่งห้า สวยไหม ซีวิกสีดำอันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ มาดูกันได้ อ่ะมีเบนซ์ด้วยคันนี้บ้านนี้ล้านแสนเก้าเก้า ซีวิก โน้ตก็ยังอยู่ มาดูกันได้นะ อ้าว update stock รถเข้าใหม่หลายคัน นะจ๊ะ อันนี้ออโต้ ห้าแสนหก Thunder จี ที ห้าสิบ Pro Thunder Auto ห้าแสนหก มาแล้วปาเจโร่ แสน ล้านกว่าบาทล้านหน่อยๆนะครับ ขับสองนะ อันนี้ หน้าสองยังไม่ทันเดอร์ อันนี้อยู่ ห้าแสน สองนะครับออโต้นะ แอดลีด แอดลีดนี้ลงไปเท่าไหร่นะ เจ็ดห้าป่ะ เจ็ดแสนห้านะ นี่ห้าแสนสอง นะออโต้นะนาวาร่าออโต้ เข้าใหม่อีกแล้ว <coughs> ซูบารุซูบารุ เข้าใหม่ สีขาวสวย นะครับ สีขาวสวย เก้าแสนสองคันนี้ C หนึ่งแปดศูนย์ แดดเปรี้ยงเลย อ้าวนี่คันนี้ ขายดิบขายดี สีน้ำเงินนะครับสี่แสนกว่าบาทออโต้ออโต้ จี ที ห้าสิบ <coughs> เกียร์ธรรมดานะคันนี้ เกียร์ธรรมดา สี่แสนกว่าบาท นี่ขับสี่ ขับสี่ เจ็ดเก้าเก้า ไททันขับสี่นะเจ็ดเก้าเก้าปีสองพันยี่สิบ เบนซ์ ปรับราคาลง <coughs> เหลือล้านหนึ่ง ปรับมาปรับลงมาแสนหนึ่ง ล้านหนึ่งเก้าเหลือล้านหนึ่ง สามร้อย อี สามร้อยบูเทค นะ มาดูกันได้ ปรับลงเก้าหมื่น บูเทค เอ็ม จี นะตัวท็อปสุด บี ที ห้าสิบ ทัน เข้าใหม่ Thunder เกียร์ธรรมดา ห้าแสนหน่อยๆนะครับ สวยไหม เบนซ์เฮีย หกแสนกว่าบาท นี่เข้าใหม่อีกคันหนึ่ง กำลัง clean up เลยนะครับ สวยๆ สวยๆเลยเห็นไหมกำลัง clean up เลย นี่เรา clean up เป็นอย่างนี้นะ ดูดฝุ่น clean up ฆ่าเชื้อโรคตากแดดนะครับ ตากแดดสองสามวัน ล้อสวย อันนี้สี่แสนกว่าบาทนะ สวยๆสวยๆ วันนี้เข้าใหม่เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้เข้าใหม่ Forester เข้าใหม่ สวยๆ สีดำนะครับ ราคายังไม่รู้เลย <laughs> มาดูกันได้ ราคา add ไลน์มาถามกันนะ เข้าใหม่เยอะมาก อี สามร้อย เก้าแสนกว่าบาท อี สามร้อย เก้าแสนเก้า นะครับ บูเทค ไฮบริด เอ เอ็ม จี เห็นไหมสวยไหมสวยจิ๊บ ซี แอล เอส เราก็มีนะครับ สองล้านหนึ่งแสนนะครับ ตัวท็อปสุดมีซันรูฟด้วย เข้าใหม่เข้าใหม่ นะครับ ซี ดี ไอ นะคันนี้ สองล้านหนึ่งแสน หายาก มาดูกันได้นะ อ้าว อัปเดตสต็อกกันอีกแล้ว Honda City Type C นะครับ ปี สองพันหนึ่ง สี่หมื่น สี่หมื่น รถพิเศษ เบนซ์ เบนซ์ หกแสนเก้า แวนนะครับ ขายเงินสดนะ หกแสนเก้า นะครับ D-Max V-Cross ขับสี่ รถเหลือ เจ็ดสี่เก้า นะครับ จาก เจ็ดแสนแปด เหลือ เจ็ดสี่เก้า ออโต้นะ ออโต้ มาดูกันได้ Accord เจ็ดหมื่น ขาดทุนแล้ว ออโต้นะ เจ็ดหมื่น ออโต้ คันนี้เหรอ คันนี้ยังไม่ขาย <laughs> เบนซ์ แปดหมื่น ภาษีขาดนะ แปดหมื่น สามร้อย อี ออโต้นะ คันนี้ สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้า เล็กวี ออโต้ ปีหนึ่งหก เป็นตัว Minor Change แล้วนะ ไฟหลังขาว ออโต้นะ ขับสี่ สี่เก้าเก้า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท